One two three
อย่างฟ้าเรื่อง10 บาท
รสชาติดั้งเดิม อย่างฟ้าเหลือง10 บาทอย่างฟ้าเหลือง10
พวกเราไททศมิตรครับ ดีใจมากครับ แล้วก็ภาคภูมิใจมากครับ เป็นเกียรติเป็นศรีต่อวงตระกูลนะฮะ เราเติบโตมากับแคมเปญแล้วก็โฆษณาของ M100 ทุกคนแบบโดยเฉพาะรุ่นเราเนี่ยติดตามกับการแบบทัวร์คอนเสิร์ตของ M100 เนาะ
ครับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการได้ไปดูคอนเสิร์ตเหล่านั้นอะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้มาร่วมงานกับ M150
อะไรวะเนี่ยเพลง สัดส่วนเพลง
ไม่ร้องอะไร M150 ฝาเหลือง 10 บาทนะครับเป็นรุ่น limited เพื่อฉลองครบรอบ 40 ปี M150 โดยเฉพาะครับ
ซึ่งขวดนี้ครับเป็นรสชาติดั้งเดิมอร่อยแบบ M150 ในราคา 10 บาท
ใครขับก็ได้
ใครจะไปหัวตุ่มแบบนั้นมีแต่มึงคนเดียวเนี่ย
ต้องเป็นมึงเท่านั้น
อะไรวะเนี่ย
อย่างฟ้าเหลือง10 บาท
ไอเดียคือเพลงหลอนหูกับภาพหลอนตานะครับ มาอยู่ใน attitude แบบไทยเท่ปั่นนะครับ
7 โมงเช้าพยายามตื่นแล้วถ้าไม่ได้ M100 นี่ไม่ตื่นเลยนี่
เก่งคนนี้ครับ เด็กหก
อย่างฟ้าเหลือง10 บาท
ร่อยร่อยจังหู้
พลังล้นเหลือ
อร่อยแล้วกัน
อาหารหล่อจัง
ชีวิตเกินร้อย
รสชาติดั้งเดิม
เอาเราสุดท้ายแล้วมาสนุกกัน
อย่างฟ้าเหลือง10 บาทเทโวอย่างฟ้าเหลือง10 บาทอย่างฟ้าเหลือง10 บาท รสชาติดั้งเดิม อย่างฟ้าเหลือง10 บาท